ข่าวแรกนี้บอกว่าสตรีข้ามเพศเนี่ยกำลังแย่งความสำเร็จเวทีต่างๆของผู้หญิงหมดเลยนะคนขวานี่คือเลียโทมัสพอแปลงเพศแล้วก็ชนะผู้หญิงส่วนคนทางซ้ายราเชลเลวินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขถูก USA Today เลือกให้เป็นผู้หญิงแห่งปี มีมนี้ก็เลยออกมาบอกว่าการที่จะดูถูกผู้หญิงไม่มีอะไรที่จะรุนแรงไปกว่าบอกว่าผู้ชายพอแปลงเพศแล้วกลายเป็นผู้หญิงที่ดีกว่านะฮะนี่ก็เลยมีมีมนี้ออกมาครับซึ่งทาง Fact Checker เขาบอกว่า อันนี้เป็นความเห็นก็จริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการอ้างที่ขาดบริบทเพราะอะไรเพราะว่าในการแข่งว่ายน้ำของลีอาโทมัสเนี่ยเขาไปคว้าแชมป์แค่1รายการนะจาก21รายการที่มีการแข่งขันกัน ไม่ได้ว่าเธอชนะทำลายสถิติกันหมดเลยก็ไม่ใช่คือชนะแค่รายการเดียวดังนั้นจะบอกว่านักกีฬาสตรีข้ามเพศเนี่ยมาแย่งพื้นที่ของผู้หญิงหมดเลยก็ไม่ถูกส่วนทางราเชลเลวีนนะฮะคนนี้ดังมากนะเพราะว่าไบเดนเนี่ยเลือกให้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ถือว่าเป็นสตรีข้ามเพศที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดในรัฐบาลของสหรัฐเท่าที่มีมา ซึ่งการที่เธอถูกเลือกเป็นสตรีแห่งปีของ USA Today เนี่ยเธอไม่เป็นคนเดียวนะครับใน list นี้มีตั้ง11รายคือเป็น1ใน11รายเท่านั้นจะบอกว่าสตรีข้ามเพศมาแย่งความดีความชอบของผู้หญิงหมดเลยก็ไม่ถูกต้อง